แม่ แม่
ฮะ
เบิ่งหยัง
ดู TikTok นุ๊กปายเต็ม TikTok แม่อยู่นี่
อืมแฟนคลับอ่ะ
มี แต่แนวเดียว
ซี่ตัวยง
ซี่ ไปมาไปสิบรอบอ่ะ
เบิดเลย เบิดทั้งวันวนไปวนมา เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่แม่มีเรื่องจะถามแม่
ว่าตามมานะครับ
อันซุมือนี่เป็นยังไง
อืม
ซุซุมือนี่
ก็ถามสิ
ทุกทุกวันนี้ เป็นยังไงนุกปายเป็นยังไง
เอ้า ก็ไปงานด้วยกันตลอดแหละ
เหรอ
ทำไม
เนี่ย
บ่แม่นบ่แม่นมักกันติ
แปลกอยู่ดิ มันแปลกเพราะซุมื้อนี้
ฮะ เอาไม่ใช่บางทีน่ะ ถ้าจะเล่นน่ะมันมันไม่ได้เล่นแบบเป๊ะๆขนาดนั้นนะ
อืม
เนี่ยทุกวันเนี่ยแม่ยังอินไปกับแฟนคลับเลยนะที่ว่าตอนนั้นอ่ะคลิปวันเกิดพี่สิงห์อ่ะที่ว่าปายร้องเพลงแล้วเขาส่งสายตามาหานุกอ่ะหุยแม่อินแบบเห็นไหมเจอใครอะแม่ก็ส่ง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 คลิปนี้แหละส่งไป
แหม ผู้หญิง
หมดเลยว่า
ผู้หญิงเบิ่งกันออกว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ใช่แม่อินกับสายตาหมวยอ่ะส่งไปให้น้าแม่ก็ส่งส่งให้ป้าแม่ก็ส่งอ่ะอินไปหมดเลย
เออ ไม่เขาอยู่กันมาสองปีไง
อืม
มันก็ต้องต้องแบบ อันนี้อยู่แล้วแหละความรู้สึกดีๆมีให้กันเพื่อน
เออ อืม
อืม
แหม
แต่เอา ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ เอาสิแล้วกัน
เออ
ไปเลยป่ะพ่อ
อุ้ย คือคือทรงเป็นการเป็นงาน
เอา เอาเลยติ
ไม่เอา เอาเอางี้เอาสิ
เออ
ไปพูดกับแม่เบนเลยไหมล่ะวันนี้เลยแม่มาขึ้นมาไหนใช่ไหม
อืม
งั้นก็ไปคุยกับแม่เบนเลย
เกินไปก่อนติ
ใช่
โชคดีมันยังมาไก่เนาะ
ไปบอกเลยไปบอกกับแม่เบนเลย
หรือจะวางไหน
พูดเลยไหม
ตัวเองว่าไงนะ
อุ้ยเงินแม่ยังไม่มีปะนาน เขาลูกสาวเดียวอีกต่างหากเขาสิเอาเงินอยู่ใส่ไปให้เขาเกิดเขาเรียกแพงเขาสิมีอยู่ติ
โอ้ยแนวยากอยู่ติเดี๋ยวนี้
แม่คิดยัง
ฮะ
<laughs> แม่คิดอหย่างอยู่เดี๋ยวนี้
เอาสิบ่ไปขอไปอันนี้
ไม่หมายถึงที่ไปคุยกับแม่เบนเลยหมายถึงที่รูปที่แม่กับพ่อเอามาเนี่ยจะไปคุยว่าจะเอารูปไปวางไว้ตรงไหนกับแม่เบน แม่คิดอีหยังนี่
เอารูปสองสองใบ
ใช่
อุ้ย สั่ง พวกนี้อ่ะ แกล้งแม่สินี่ โอ้